สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Drive X วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถออฟโรดรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนกำลังจับตามองอย่าง 2026 Titan XTR Jeep รถที่ถูกออกแบบมาเพื่อคนรักการผจญภัยอย่างแท้จริง ตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดัน แข็งแกร่งไปจนถึงสมรรถนะภายในที่ถูกพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการลุยเส้นทางสมบุกสมบัน Titan XTR Jeep รุ่นปี 2026 ถือเป็นการยกระดับครั้งสำคัญของสายพันธุ์รถออฟโรดที่ผสมผสานความหรูหรา เทคโนโลยีและความทรหดเอาไว้ในคันเดียว เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สัมผัสได้ทันทีคือดีไซน์ที่ทรงพลัง ตัวถังมีเส้นสายคมชัดดูบึกบึนและมั่นคงกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ พร้อมไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน กันชนหน้าถูกออกแบบมาเพื่อการลุยโดยเฉพาะ รองรับการติดตั้งวิน หรืออุปกรณ์เสริมอื่น ๆ ได้อย่างลงตัวระยะความสูงจากพื้นเพิ่มความมั่นใจในการขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินโคลนหรือทางลาดชัน ด้านข้างของรถเผยให้เห็นซุ้มล้อขนาดใหญ่ พร้อมยางออฟโรดเกรดพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อการยึดเกาะสูงสุด ล้ออัลลอยดีไซน์สปอร์ตช่วยเสริมภาพลักษณ์ความดุดัน แต่ยังคงความหรูหราในแบบรถยุคใหม่ เส้นสายด้านข้างดูแข็งแรงแต่ไม่หยาบกระด้าง ทำให้ Titan XTR Jeep สามารถจอดเด่นได้ทั้งในโชว์รูมหรือบนเส้นทางธรรมชาติ ส่วนด้านท้ายรถออกแบบให้ดูแข็งแรงและใช้งานได้จริง ไฟท้ายเลดรูปทรงทันสมัยฝากระโปรงท้ายเปิดกว้างสะดวกต่อการขนสัมภาระไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์แคมปิ้งอุปกรณ์กู้ภัยหรือสัมภาระสำหรับการเดินทางไกล กันชนหลังเสริมความแข็งแกร่งพร้อมตะขอลากที่รองรับการใช้งานหนัก เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถคู่ใจในการผจญภัยทุกรูปแบบ เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารของ 2026 Titan XTR Jeep สิ่งที่สัมผัสได้ทันทีคือความหรูหราและความทันสมัย เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ให้ความสบายแม้ในการเดินทางไกล การออกแบบภายในเน้นความแข็งแรงแต่แฝงด้วยความประณีต แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนทั้ง Android และ iOS ระบบนำทางอัจฉริยะช่วยให้การเดินทางสะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันออกแบบมาให้จับถนัดมือ ควบคุมระบบต่างๆ ได้ง่าย โดยไม่ต้องละสายตาจากถนน มาตรวัดดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์สถานะระบบขับเคลื่อน และข้อมูลการขับขี่ออฟโรดแบบเรียลไทม์ช่วยให้ผู้ขับสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง ด้านสมรรถนะ Titan XTR Jeep ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังให้แรงบิดสูงเหมาะสำหรับการลากจูงและการลุยเส้นทางหนัก ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโหมดถนนเรียบโหมดทรายโหมดโคลนหรือโหมดหินระบบช่วงล่างถูกปรับจูนมาเป็นพิเศษ เพื่อรองรับแรงกระแทกและเพิ่มความนุ่มนวลในการขับขี่ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกสบายแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย เทคโนโลยีความปลอดภัยก็เป็นอีกจุดเด่นของรถรุ่นนี้ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาด ล้วนถูกติดตั้งมาอย่างครบครัน กล้องรอบคันช่วยให้การมองเห็นชัดเจนในทุกมุม ลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุ โดยเฉพาะในพื้นที่แคบหรือเส้นทางออฟโรดที่ทัศนวิสัยจำกัด ในด้านประสบการณ์การขับขี่ Titan XTR Jeep ให้ความรู้สึกมั่นคงแข็งแรงและตอบสนองได้ดีพลังของเครื่องยนต์มาอย่างต่อเนื่อง เสียงเครื่องยนต์ดุดันแต่ไม่รบกวนภายในห้องโดยสาร การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมต่อกับรถได้อย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองการเดินทางไกลหรือการลุยเส้นทางธรรมชาติรถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน สำหรับตลาดประเทศไทย 2026 Titan XTR Jeep ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถออฟโรดระดับพรีเมียม ที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน และยังพร้อมพาไปผจญภัยในทุกเส้นทาง ด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นสมรรถนะที่เชื่อถือได้ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยรถรุ่นนี้จึงเหมาะทั้งสำหรับนักเดินทาง นักผจญภัย และผู้ที่ต้องการรถที่สะท้อนตัวตนและไลฟ์สไตล์ที่แตกต่าง ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมลุยไปกับคุณในทุกจุดหมาย 2026 Titan XTR Jeep คือหนึ่งในตัวเลือกที่คุณไม่ควรมองข้าม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Drive X เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ และเนื้อหาคุณภาพแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ